ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่อง บ้านเช่าหลังสีฟ้า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 ปี ด้วยภาระหน้าที่ของคุณต้อง ที่จำเป็นต้องโยกย้ายสถานที่พักชั่วคราวอยู่ตลอดเวลา และตามคำบอกเล่าของคุณต้อง ไม่รู้ว่าด้วยเหตุบังเอิญ หรืออะไรก็ตามแต่ บ้านที่คุณต้องเช่าอยู่ มักจะมีคนมาติดต่อเข้าซื้อ หลังจากที่คุณต้องได้ย้ายเข้าไป เมื่อถึงวันที่ต้องย้ายสถานที่อยู่อีกครั้ง คุณต้องได้เช่าบ้านหลังหนึ่ง ที่ถูกทาด้วยสีฟ้า ภายนอกของตัวบ้านดูน่าอยู่ แต่ภายในของตัวบ้านมีหลายจุดที่คุณต้องได้แต่ตั้งคำถามในใจว่า สร้างมาเพื่ออะไร พระพรหมหรือพระเจ้าผู้สร้าง เป็นเทพเจ้าสูงสุด หรือมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในคติศาสนาฮินดู มีความเชื่อว่าเป็นผู้ลิขิตความเป็นไปของสรรพสิ่ง และเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเหล่ามวลมนุษย์ ตามประวัติการกำเนิดของพระพรหมมีมากมายที่ถูกกล่าวอ้างขึ้น หากเป็นตามตำราคัมภีร์ปุรณะของพราหมณ์ฝ่ายพระวิษณุ จะกล่าวว่าพระพรหมถือกำเนิดในดอกบัวที่ผุดขึ้นมาจากพระนาภีสะดือของพระวิษณุ หมายถึงว่าพระองค์นั้นต้องการสร้างโลก หากเป็นตำราคัมภีร์ของพราหมณ์ฝ่ายพระศิวะ จะกล่าวว่าพระศิวะใช้พระหัตถ์ข้างหนึ่ง ถูพระหัตถ์อีกข้างหนึ่ง จึงบังเกิดแสงขึ้นมา และพระพรหมก็ออกมาจากแสงนั้น และหากเกิดจากตำราคัมภีร์ปุรณะของฝ่ายพระพรหมจะกล่าวไว้ว่า พระพรหมเกิดขึ้นมาเอง โดยไม่มีสิ่งใดมาก่อน คือมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกเริ่มของจักรวาล ส่วนในเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพระพักตร์ของพระพรหมนั้น ในคัมภีร์มัตสยาปุรณะ และความเชื่อต่างๆ ได้เล่าเกี่ยวกับพระพรหมสี่พักตร์ไว้ดังนี้ เดิมทีพระพรหมมีห้าพักตร์ แต่ว่าครั้งหนึ่งได้ไปดูแคลนพระศิวะเข้า ทำให้พระศิวะพิโรธ และได้ใช้ไฟบรรลัยกัลป์จากพระเนตรที่สามเผาพระพักตร์ที่อยู่ด้านบนเศียรของพระพรหมจนเหลือเพียงสี่พักตร์ และอีกความเชื่อที่เล่าว่า เพราะพักตร์ด้านบนของพระพรหมนั้นเจิดจรัสมากเกินไป ทำให้บรรดาอสุรทนไม่ได้ จึงไปขอร้องพระศิวะเป็นผู้ตัดพระพักตร์ของพระพรหมออก ในส่วนของลักษณะอุปนิสัยของพระพรหม พระพรหมจะทรงโปรดความเงียบ ไม่ชอบความวุ่นวาย และมีพระทัยที่อ่อนโยนยิ่งนัก รักทุกสรรพสิ่งที่พระองค์สร้างเสมอมา ส่วนศาสตราวุธของพระพรหมนั้นมีมากมาย ในกรณีของการปั้นหรือวาดศาสตราวุธจะแล้วแต่ช่างปั้น ช่างวาดที่จะจินตนาการขึ้นมา แต่ที่สำคัญและขาดไม่ได้ เป็นศาสตราวุธหลักเลย ได้แก่ ลูกประคำ คือการสวดมนต์ภาวนาต่อพระพรหม เพื่อแผ่เมตตาไปยังสรรพสิ่ง ดอกบัวคือความสวยงามของธรรมะ ความดีงาม คัมภีร์คือการตั้งตนอยู่ในความดีความชอบ และสุดท้ายคือ หม้อน้ำกำมันทน หรือหม้อกะลัดที่ตักตวงจากแม่น้ำคงคา ไปใช้ในพิธีบูชาเทพต่างๆ จะเรียกน้ำที่ตักขึ้นมานั้นว่า น้ำมนต์บริสุทธิ์ และสิ่งสำคัญที่เชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่รู้คือ สัตว์พาหนะของพระพรหมคือหงส์นั่นเอง การกราบไหว้เคารพบูชาองค์เทพ ถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน ไหว้เพื่อความสบายใจ ศรัทธาเพื่อความเชื่อของแต่ละคน แต่สิ่งสำคัญที่มากกว่าการกราบไหว้บูชาเคารพสิ่งต่างๆ คือจิตใจที่ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น และไม่กระทำการใดๆ ที่ส่งผลร้ายต่อผู้คน